สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความว่า ป้าเดือดไลฟ์สดฟาดน้า1 ชั่วโมงเต็ม แฉ น้าโดนทัวร์ลงเลยทำคอนเทนต์ซีดีช่วยลุง ตอนนี้ยังรอซีดีนั้นอยู่ช่วยน้าสร้างรายได้ให้มีส่งค่างวดรถ หากินบนความทุกข์ของครอบครัว แน่ใจได้ยังไงว่าน้าแต่พูดเรื่องจริงแสดงว่าตาบอดสีด้วยกันทั้งหมดหูก็หนวกพอๆกันมันเกินไปแล้วหากินบนความทุกข์ของคนในครอบครัว มันเป็นรายได้ของเขา เขาไม่เคยละอายใจ คนอื่นไม่เท่าไหร่คนที่คานตามกันมาออกมานี่มันเหลือเกินจริงๆมันไปใหญ่เสียหาย คนที่จิตใต้สำนึกดีมันไม่พูดแบบนี้จำได้ไหม สร้อยที่ซื้อให้แม่ ถึงจะเล็กน้อยแต่ก็ซื้อให้ด้วยใจ อย่าเอามาพูดเล่นมึงดีนักหรอ ความคิดต่ำๆมันเกิดมาจากสมองของคนที่เกิดจากท้องยายสมควรได้ยังไงรู้หรือเปล่าพ่อแม่ทุกข์เพราะการกระทำเท่าไหร่แล้ว และเรื่องของการทำซีดีช่วยลุงเป็นแค่คอนเทนต์เพราะโดนทัวร์ลง เรื่องตัวเองเคยเอามาพูดบ้างหรือเปล่า เอามาซีดีที่บอกจะช่วยลุงได้นะ ไปว่ายูทูบเบอร์คนหนึ่งแล้วบอกทัวร์ลงเอาอะไรมาแก้ปัญหาดี เลยทำคอนเทนต์ซีดีช่วยลุงเพื่อให้คนกลับมากดติดตามเหมือนเดิมเป็นไงล่ะซีดีช่วยลุงทัวร์ไม่ลงรออยู่เอามา คนที่ทำผิดมักจะโยนให้คนอื่นตลอด พ่อแม่สอนยังไงไม่ฟังพูดอะไรสนุกสนานพูดอะไรก็ได้ที่มันเป็นเงินทองขายทุกคนในครอบครัว ตัวเองมีความดีตรงไหนบ้างพูดมาสิ รักพ่อรักแม่ยังไง ตาชันดำนาไถนางกงกพ่อแก่จะตายแล้วหาแต่ความทุกข์มาให้พ่อแม่ น้องชัวๆใครขายได้ขายหมด ไม่ได้เห็นน้ำตาน้องชัวร์ๆแบบนี้หรอก บอกนะตายห้ามหน่อยสิ ห้ามไม่ได้บอกแม่แม่ก็ห้ามไม่ได้ พ่อก็ยิ่งไม่ต้องเลย อันนี้หรอคนดีที่คนยกย่องอยากให้เราออกมาปกป้องตัวเองทำดีขนาดไหนขายไข่ขายได้หมดคนแบบนี้เรียกว่าคนดีอยู่หรือเปล่า เน้นทำคอนเทนต์ให้คนด่า อยากออกสื่ออยากออกโซเชียลหลังใหม่ไม่คุยแฉมาแฉมาเลยบ้านใครมีพี่น้องแบบนี้ชิบหายวายวอดกันหมดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นความชั่วของตัวเองกล้าขุดมาขายหรือเปล่ามันไม่จริงใจกับใครหรอก บนโลกนี้มีครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวที่บ้าบอคอแตกโกหกไปวันๆถ้า 2-3 คนนั้นไม่ด่าจะทำคอนเทนต์อะไรมีหูมีอะไรอีกนะก็เลยทำคอนเทนต์ให้คนด่า เรามันการศึกษาน้อยยังดูออกเลยไม่มีข้อมูลอะไรเลย ถ้าไม่เข้าไปหาจะมีเงินจ่ายค่างวดรถไหม ถ้าพี่คนนี้ไม่ได้เข้าไปหาจะมีเงิน YouTube จ่ายค่างวดรถหรอถามหน่อยเพราะอยากให้น้องได้ก็ถึงเข้าไปไม่ได้อยากให้น้องเป็นพยาน เรื่องของพี่ขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วเพราะใครเป็นต้นสายปลายเหตุไม่หวังให้ใครมาเป็นพยานให้ เป็นยังไงเดือนแรกเดือนที่สองเงิน YouTube เข้ายังจะมาถามอีกว่าไม่ได้อะไร ฟังคำไว้นะมีคนบอกว่าคนทำผิดมักจะโยนความผิดให้คนอื่นลูกชายคนเดียวมีแต่คนรักแต่ถ้ามันชั่วจะเอามันไว้ทำไม พ่อแม่ก็เตือนไม่ได้ เขามองทางนี้มีแต่ความชั่ว ความไม่ดีมั่นใจใช่ไหมว่าไม่ได้อะไรจากลุงจากป้าแหมเงินเดือนเข้าเดือนแรกดีใจสุดๆอยู่ทางโน้นไม่ได้สักบาท ตอนมีคดีใหม่ๆปู่กับย่ามาดูบ้านให้ ไก่หวังเยี่ยมก็มานี่อยู่ไกลเคยมาเหยียบกันบ้างหรือเปล่า เขามาดูแลหลานให้เขายังได้แค่นั้นเลยนี่อยู่กกอกไม่เคยมาดูได้เยอะกว่าเขาตั้งเยอะยังเอามาพูดอีก เรื่องทนายไม่จำเป็นต้องบอก มาถามเรื่องทนายอีกไปหายัง จำเป็นต้องบอกไหม ถ้าบอกแล้วเอามาพูดให้มันเสียหายรู้ไหมทำไมถึงไม่บอกเพราะด่าว่าเขาทุกๆวันใครจะบอกมีไม่มีลุงกับป้ารู้กันสองคน ด่า FC นะแย่พอกันกับน้า แตนด่า FC ของน้าบอกว่าคอนเทนต์ส่วนมากคนจะชอบคนแขวะคนแซะคนอื่นดีๆเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดแต่ป้าดูแล้ว คนที่เชียร์กันเรื่องเล่าไม่ดีแสดงว่านิสัยใจคอเหมือนกันชอบเรื่องเล่าที่ไม่ดีชอบเรื่องเล่าที่ว่าคนอื่น คนที่เขาบอกว่า น้าสู้ๆมีพ่อแม่มีคนในครอบครัวบ้างหรือเปล่า คนที่มาซ้ำๆนี่ถือว่าแย่มากเลยสุดแย่มหาแย่ แย่กว่าอะไร แย่กว่าหมาตัวไหน หมาตัวไหนมองไม่ออกก็แย่ยิ่งกว่ากันอีกเข้าใจบอเอาไปบอกเด้อเย็นนี้คงจะมันมาก เดี๋ยวจะไปหาอาบน้ำให้สะอาดเพราะวันนี้พูดเรื่องสกปรกมาเยอะ
อยู่เนี่ยไอ้พ่อไอ้แม่ดูหรือเปล่ามันด่ากันแค่ไหน คนประเภทนี้เนี่ย ก็น่าจะมี แค่นี้หรือเปล่าคนอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันยังมีแบบนี้อยู่ หากินกับเขา ด้วยการว่าเขา เรื่องตัวเองเคยเอามาพูดบ้างหรือเปล่า มันเตรียมจะเหยียบจะย่ำครอบครัวพี่ไปถึงไหน เอามาซีดีที่บอกจะมาช่วยลุงได้น่ะ จำได้หรือเปล่าคิดถึงความดีเขาบ้างหรือเปล่า ไปว่ายูทูบเบอร์คนนึงแล้วทัวร์ลงแล้วบ่นว่าทัวร์ลงทัวร์ลง ก็ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้น เอาอะไรมาแก้ปัญหาโอ้ซีดีนี่ช่วยลุงได้เนี่ยซีดีช่วยลุงได้ เพื่ออะไร เพื่อให้คนกลับมากดมาติดตามเหมือนเดิมว่าทัวร์ลงแล้วน่ะ เป็นไง ซีดีตรงนั้นน่ะซีดีช่วยลุงพล ทัวร์เป็นไงทัวร์ไม่ลงเพราะว่ามีซีดีช่วยลุงพล รออยู่มาเอาเนี่ยเอามา ถ้าไม่พูดถึงเรื่องสร้อยให้แม่นะป้าจะไม่ออกมาพูดเลยนะ มีคนคนหนึ่ง อาจจะกลุ่มหนึ่งก็ได้เคยบอกนะคะป้าจำคำนี้มาตลอดเลยนะ เขาบอกว่าคนที่ทำผิดเนี่ยมักจะให้ร้ายคนอื่น มักจะโยนความผิดไปให้คนอื่นตลอด จำคำนี้ไว้เลยนะ โยนมาเลยอะไรที่มันไม่ดีน่ะ คนก็จะได้รู้ไง ว่าทำไมมันถึงโยนขี้โยนอะไรไม่ดีไม่ดีมาหาทางนี้ตลอดเนี่ยมันเพราะอะไร บ่ได้ให้คนสิสอนเด้อคนสิสอนแต่มันบ่จำดอกแต่พ่อแม่สอนยังบ่จำบ่จือเลย มันเกินไป พูดเอาสนุกสนานพูดเอา อะไรก็ได้ที่มันเป็นเงินเป็นทองน่ะคนประเภทนี้เนี่ยไม่สนใจแล้วว่าคนในครอบครัวจะทุกข์จะร้อนขนาดไหน คนซัวแบบนี้มันก็มี มันเบาไปหัวไปมีความสุข